สวัสดีครับ การที่เราจะเปลี่ยนความรู้ทางวิทยาศาสตร์ หรือว่า งานวิจัยดีๆ ที่มีอยู่เนี่ยให้มันกลายเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ หรือประโยชน์ต่อสังคมที่แบบจับต้องได้จริง ๆ นะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลย
ใช่ค่ะ เป็นความท้าทายที่หลาย ๆ ประเทศก็เจอเหมือนกันนะคะ เหมือนเรามีวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเลย แต่จะปรุงออกมาเป็นอาหารจานเด็ดที่คนอยากทานจริง ๆ ได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิด
ครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกัน มาเจาะลึกถึงความพยายามในการหาสูตรการปรุงที่ว่านี่แหละครับ แต่ว่าเป็นในบริบทของสปปลาวกันนะ โดยดูจากข้อมูลการสัมมนาล่าสุดเลย งานวิจัยวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม
อ๋อ ที่เพิ่งจัดไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2025 ใช่ไหมคะ ที่สโมสรมหาวิทยาลัยแห่งชาติ
ใช่เลยครับ งานนี้เขามีคนมาเยอะเลยนะ ทั้งนักวิจัย นักวิชาการ ผู้ประกอบการ แล้วก็หน่วยงานภาครัฐมากันครบ
อืมอันก็ของคนจากหลากหลายภาคส่วนแบบนี้น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะการที่ท่านปริญญาเอก นางดาราวรกิติพันธ์ ซึ่งเป็นรองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬา มาเป็นประธานด้วย ยิ่งสะท้อนว่าภาครัฐเขามองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ
ถูกต้องครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือไม่ใช่แค่รายงานว่ามีงานอะไรเกิดขึ้น แต่เราอยากจะลองสกัดเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญออกมาดู ว่า ในงานเนี้ยเขามองเห็นโอกาสอะไร ความท้าทาย หรือว่าแนวทางอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ ในการที่จะเชื่อมโลกวิชาการกับโลกธุรกิจเข้าด้วยกัน เพื่อจะขับเคลื่อนประเทศไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจฐานความรู้
ใช่ครับ เศรษฐกิจฐานความรู้คำนี้เดี๋ยวเราคงได้คุยรายละเอียดกันอีกที งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าจากการรวมตัวครั้งสำคัญนี้ มันมีประกายความคิดอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง
ได้เลยค่ะ
ประเด็นแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นว่าถูกเน้นย้ำมากในงาน ตามข้อมูลที่เรามีเนี่ย ก็คือเรื่องของความร่วมมือหรือ collaboration
ค่ะคำนี้เหมือนจะฟังดูทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ ฟังดูทั่วไปแต่ในบริบทของงานสัมมนานี้ หรือในมุมมองของสปปลาวเนี่ย มันมีความหมายเฉพาะเจาะจง หรือมีความสำคัญยังไงเป็นพิเศษบ้างครับ
ในงานสัมมนาค่ะ ท่านรองรัฐมนตรีดาราวรกิติพันธ์ ท่านก็ได้ให้ภาพไว้น่าสนใจนะคะ ท่านชี้ให้เห็นว่าตอนนี้โลกเรามันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ทั้งเทคโนโลยี ทั้งเศรษฐกิจ
อืม ครับ
การที่เราจะพึ่งพาแค่ทรัพยากรแบบเดิมๆ หรือว่าแรงงานอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอแล้วในยุคนี้ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็งานวิจัยเนี่ยเลยกลายเป็นเหมือนสินทรัพย์ที่สำคัญมากๆในการแข่งขันของประเทศค่ะ
สินทรัพย์ หมายความว่าความรู้มีอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่หรือเปล่าครับ
อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ท่านรองท่านก็เน้นว่า เวทีสัมมนาครั้งนี้เนี่ยมันคือโอกาสสำคัญเลยนะ ที่จะให้คนที่มีสินทรัพย์ ซึ่งก็คือนักวิจัยเนี่ยได้มาเจอกับคนที่จะนำสินทรัพย์นั้นไปต่อยอด ไปลงทุนหรือสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็คือภาคธุรกิจหรือผู้ประกอบการ
อ๋อ บอกว่า เออ เราต้องร่วมมือกันนะ แต่เป็นการพยายามสร้างพื้นที่ หรือสร้างโอกาสให้เกิดการจับคู่กันจริง ๆ ขึ้นมาระหว่างความคิดกับความเป็นไปได้ทางธุรกิจ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญก็คือทำยังไงให้ความรู้ที่ได้จากงานวิจัยเนี่ย มันไม่หยุดอยู่แค่ในรายงานวิชาการหรือว่าบทความตีพิมพ์ตามวารสารเท่านั้น
ครับ
แต่มันสามารถเดินทางต่อไปได้ จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นบริการ หรือเป็นนวัตกรรมที่ไปแก้ปัญหาจริง ๆ ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้จริง ๆ ทั้งในประเทศเองแล้วก็อาจจะในต่างประเทศด้วย
ซึ่งการเดินทางที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องการคนสองกลุ่มหลักๆ มาทำงานด้วยกัน คือฝั่งนักวิจัยที่จะรู้ลึกรู้จริงในแง่ของเทคโนโลยีหรือองค์ความรู้
ค่ะ
กับอีกฝั่งคือผู้ประกอบการ ที่จะเข้าใจตลาดรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วก็บริหารจัดการยังไงให้ธุรกิจมันไปรอดได้
ตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่คำว่าการร่วมมือ มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ต่อไป แต่มันเป็นกลไกที่สำคัญมากๆ
ครับ
ถ้าสองกลุ่มนี้เขาสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบเป็นรูปธรรมนะคะ มันเหมือนการปลดล็อกศักยภาพครั้งใหญ่เลย อาจจะทำให้เกิดเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แก้ปัญหาเรื้อรังของประเทศได้ หรืออาจจะเกิดเป็นธุรกิจดาวรุ่งใหม่ๆ ขึ้นมาสร้างงานสร้างรายได้ให้ประเทศได้อีกเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วทีนี้บทบาทของภาครัฐล่ะครับ นอกจากจะเป็นเจ้าภาพจัดงานสัมมนาแบบนี้แล้วเนี่ย มีบทบาทอื่นอีกไหมครับ ในการส่งเสริมความร่วมมือที่ว่านี้
จากข้อมูลที่เราเห็นนะคะ จะพบว่าทางกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาเนี่ยท่านไม่ได้มองแค่การจัดงานอีเวนต์ครั้งเดียวแล้วจบไป
อืม
แต่ท่านตั้งเป้าไปไกลกว่านั้น คือมองไปถึงการสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศนวัตกรรมหรือ Innovation Ecosystem ขึ้นมาเลยค่ะ
ระบบนิเวศนวัตกรรมคำนี้ได้ยินบ่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า ในบริบทของสปปลาวเนี่ย หน้าตาของระบบนิเวศที่ว่าเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง หรือมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่ามีมหาวิทยาลัยอยู่ส่วนหนึ่ง มีสถาบันวิจัยอยู่ส่วนหนึ่งแยกกันทำงาน
ครับ
แต่มันเป็นสภาพแวดล้อมหรือเป็นพื้นที่ที่ทุกส่วนมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย มีนักวิจัยที่สร้างองค์ความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมา มีภาคธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่พร้อมจะเข้ามามองหาว่ามีอะไรน่าสนใจที่จะเอาไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้บ้าง
ครับ
แล้วก็ต้องมีแหล่งทุนสนับสนุนด้วย ไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐเองหรือจากภาคเอกชนก็ตาม และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องมีนโยบายหรือกฎระเบียบต่างๆ จากภาครัฐที่มันเอื้ออำนวย
อ๋อ
เอื้อให้การนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น คล่องตัวมากขึ้นค่ะ
ฟังดูเป็นภาพที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็คงต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ความพยายามค่อนข้างมากเลยทีเดียว
แน่นอนค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะสร้างให้เสร็จได้ในวันสองวัน แต่การจัดสัมมนาครั้งนี้ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญนะคะ เป็นการส่งสัญญาณว่าสปปลาวกำลังจะเดินหน้าไปในทิศทางนี้อย่างจริงจังมากขึ้น
ครับ
โดยมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น คือการพยายามปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจฐานความรู้หรือ knowledge based economy ค่ะ
เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้ด้วยนวัตกรรม ไม่ใช่แค่พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าแรงงานราคาถูกเหมือนเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าทำได้มันก็จะช่วยให้ประเทศสามารถแข่งขันได้ในระยะยาว แล้วก็ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศได้อย่างยั่งยืนด้วย
อืม
การสัมมนาครั้งนี้ก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น หรือเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือใหม่ๆ ที่จะค่อยๆ เข้ามาเติมเต็มระบบนิเวศนวัตกรรมนี้ให้มันสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพใหญ่แล้วก็ความสำคัญของความพยายามครั้งนี้แล้ว ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันบ้างดีกว่าครับ ว่าในงานสัมมนาเนี่ยเขามีคุยเรื่องงานวิจัยหรือแนวคิดอะไรที่มันสะท้อนถึงความพยายามจะเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันบ้าง
ค่ะ มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นความหลากหลายจริง ๆ ตั้งแต่ระดับนโยบายภาพรวม ไปจนถึงเทคโนโลยีที่มันแบบจับต้องได้เลยก็มี
ครับ ขอลองยกตัวอย่างสักสองสามเรื่องนะครับ
ได้เลยครับ อยากเห็นตัวอย่างชัดๆ เหมือนกัน
ตัวอย่างแรกที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากนะฮะ เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีประยุกต์เลย หัวข้อเขาคือ ระบบติดตามน้ำเสียและการจัดการผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแบบออนไลน์สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมโดยใช้เทคโนโลยี Internet of Things หรือ IoT
Internet of Things หรือ IoT คำนี้ก็ได้ยินบ่อย ถ้าอธิบายง่ายๆ อีกที มันคืออะไรนะครับ
คิดภาพง่ายๆ ก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้พวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าสิ่งของ things เนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ครับ
อ๋อ
ทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลจากอุปกรณ์เหล่านั้นได้ หรือแม้กระทั่งสั่งงานมันจากระยะไกลก็ได้ อย่างเช่น ตู้เย็นอัจฉริยะที่เราเคยได้ยิน หรือนาฬิกาสมาร์ทวอทช์
ครับครับ
หรือในกรณีของงานวิจัยนี้ก็คือ พวกเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดคุณภาพน้ำเสียนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วระบบติดตามน้ำเสียด้วย IoT ที่ว่าเนี้ยมันจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรในบริบทของโรงงานอุตสาหกรรมที่สปปลาวครับ ก็จากชื่อหัวข้อวิจัยนะคะ พอจะเห็นภาพได้ว่า เขาพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องการตรวจสอบ แล้วก็การจัดการมลพิษทางน้ำที่ปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมเลย
ครับ
การนำ IoT มาใช้เนี่ยมันช่วยให้สามารถติดตามข้อมูลคุณภาพน้ำเสียได้แบบเรียลไทม์หรือเกือบจะทันทีเลย แทนที่จะต้องรอไปเก็บตัวอย่างน้ำแล้วส่งไปตรวจในห้องแลบซึ่งบางทีมันอาจจะช้าไม่ทันการ
อืม
ระบบนี้ก็อาจจะช่วยให้ทางโรงงานเองรู้ตัวได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา แล้วก็อาจจะช่วยให้หน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแลอยู่ ใช้ข้อมูลนี้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยนะ แสดงว่านักวิจัยเขามองเห็นปัญหาจริง ๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามหา solution ทางเทคโนโลยีมาตอบโจทย์
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย ของงานวิจัยที่ไม่ได้ทำเพื่อแค่สร้างความรู้อย่างเดียว แต่มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะเอาไปแก้ปัญหาจริง
ครับ
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่เชื่อมโยงกับภาคการผลิตที่สำคัญของประเทศลาวเลย ก็คือหัวข้อเทคโนโลยีการผลิตอาหารหมูเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสู่การสร้างนวัตกรรมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมู
อันนี้ก็ฟังดูตรงไปตรงมาเลยนะครับ คือทำวิจัยเพื่อไปช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อาจจะเป็นด้านโภชนาการสัตว์ เทคโนโลยีชีวภาพ หรือว่าการจัดการฟาร์มสมัยใหม่ มาพัฒนาสูตรอาหาร หรือวิธีการผลิต
ครับ
ที่จะช่วยให้หมูมันโตได้ดีขึ้น ใช้ต้นทุนน้อยลง หรือว่าได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าทำได้สำเร็จ มันก็ส่งผลดีต่อรายได้ของเกษตรกรโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศได้ด้วย
ก็คือเป็นการเอางานวิจัยไปช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับภาคเกษตร ซึ่งเป็นฐานสำคัญของเศรษฐกิจลาวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องเทคโนโลยีประยุกต์แบบนี้แล้วนะคะ ในงานก็ยังมีงานวิจัยอีกประเภทหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน คือการนำเอาเครื่องมือเชิงวิเคราะห์ มาช่วยในการแก้ปัญหา หรือช่วยในการตัดสินใจในระดับองค์กรหรือระดับนโยบายด้วยค่ะ
อืม อย่างเช่น เรื่องอะไรบ้างครับ
มีหัวข้อหนึ่งค่ะ เขาศึกษาเรื่องความสามารถในการสร้างกำไรของกองจราจรทางอากาศลาว ภายใต้เงื่อนไขการปรับตัวตามทิศทางเศรษฐกิจและการเป็นอิสระพึ่งพาตนเอง โดยใช้เทคนิค Integer Linear Programming
Integer Linear Programming ชื่อดูซับซ้อนนิดนึงนะครับ มันเป็นเทคนิคเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
มันเป็นเทคนิคทางคณิตศาสตร์ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าการวิจัยดำเนินงาน Operations Research นะคะ
อ๋อครับ
เอาไว้ช่วยในการตัดสินใจในเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆ โดยเฉพาะการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด หรือว่าหาทางเลือกที่ดีที่สุดภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ที่มีอยู่
ครับ
ในกรณีนี้เขาก็นำมาใช้เพื่อวิเคราะห์การดำเนินงานของหน่วยงานที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ เพื่อจะหาแนวทางที่จะทำให้องค์กรนี้สามารถสร้างรายได้แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนกับการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์มาช่วยวางแผนธุรกิจ หรือการบริหารจัดการให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง น่าสนใจนะครับที่นำมาประยุกต์ใช้กับหน่วยงานภาครัฐด้วย
ใช่ค่ะ มันก็แสดงให้เห็นนะคะว่างานวิจัยเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องทดลอง หรือเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีเท่านั้น แต่มันสามารถเป็นเครื่องมือช่วยในการบริหารจัดการองค์กรให้ดีขึ้นได้จริง ๆ
ครับ
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จะอยู่ในเชิงนโยบายมหภาคเลย คือหัวข้อผลกระทบการใช้จ่ายของรัฐบาลต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจ กรณีสปปลาว
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ทางเศรษฐมิติ เพื่อให้เข้าใจว่านโยบายการคลังของรัฐบาล การใช้จ่ายต่างๆ เนี่ย มันส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจยังไง ซึ่งข้อมูลแบบนี้มันสำคัญมากๆ ต่อการวางแผนนโยบายของภาครัฐในอนาคตค่ะ
ฟังดูแล้วตัวอย่างที่ยกมานี้มันหลากหลายสาขามากเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องสิ่งแวดล้อม การเกษตร การบริหารองค์กร ไปจนถึงนโยบายเศรษฐกิจระดับประเทศเลย
ใช่ค่ะ ความหลากหลายตรงนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าความพยายามที่จะเชื่อมโยงงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์จริง ๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นในหลายมิติมากๆเลย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สาขาใดสาขาหนึ่งเท่านั้น
แล้วนอกเหนือจากตัวอย่างเด่นๆ ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ ยังมีหัวข้ออื่นๆอีกไหมครับ ที่น่าสนใจในงานสัมมนาครั้งนี้
โอ้ มีอีกหลายหัวข้อเลยค่ะ ที่สะท้อนธีมหลักเดียวกันนี้ เช่น เรื่องการวิจัยเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรแบบยั่งยืน หรือมีการศึกษาถึงความต้องการในการพัฒนาธุรกิจของผู้ประกอบการในยุค 4.0 ด้วยว่า จริง ๆ แล้วเขาต้องการอะไร เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง
ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาปรับใช้ในกิจการทั่ว ๆ ไปก็มีค่ะ
แสดงว่าเวทีนี้เขาเปิดกว้างจริง ๆ ให้มีการนำเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองกันในหลาย ๆ ด้านเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็จุดร่วมที่สำคัญของแทบทุกหัวข้อเลยนะคะ ก็คือความพยายามที่จะตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในภาคเกษตร อุตสาหกรรม บริการหรือแม้แต่การบริหารภาครัฐเอง
ครับ
และที่สำคัญคือการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง ทั้งนักวิจัย ผู้ประกอบการ แล้วก็เจ้าหน้าที่ภาครัฐได้มาเจอกัน มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจริง ๆ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าทุกคนกำลังพยายามช่วยกันหาทางปลดล็อก ศักยภาพขององค์ความรู้ที่มีอยู่ ให้มันสามารถสร้างประโยชน์ออกมาได้สูงสุด
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องของการกำหนดทิศทางนโยบาย การสนับสนุนงานวิจัยประยุกต์ การพยายามสร้างระบบนิเวศนวัตกรรม แล้วก็การเปิดเวทีให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบนี้
ครับ
ทั้งหมดนี้มันก็เหมือนกับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่กำลังถูกนำมาค่อยๆ ต่อเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างภาพใหญ่ นั่นก็คือเศรษฐกิจฐานความรู้ที่ยั่งยืนในสปปลาวนั่นเองค่ะ
ซึ่งถ้าหากทำได้สำเร็จจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ได้มันคงไม่ใช่แค่ตัวเลข GDP ที่เพิ่มสูงขึ้นเท่านั้น แต่คงหมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจฐานความรู้นะคะ คือการสร้างความมั่งคั่งที่มันกระจายตัว และยั่งยืนควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม แล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วก็ความมุ่งมั่นในความพยายามครั้งนี้ของสปปลาว ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ นับว่าเป็นทิศทางที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับสปปลาวในช่วงต่อไป
เอาละครับ ถ้าจะให้เราลองสรุปแก่นสำคัญที่สุดจากการพูดคุยของเราในวันนี้ เพื่อให้ผู้ฟังได้ข้อคิดหลักๆ กลับไป น่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ
ดิฉันคิดว่าหัวใจหลักที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ คือการตระหนักถึงความจำเป็นที่เร่งด่วนมาก ๆ ในการที่จะต้องผนึกกำลังสามประสาน
สามประสาน
ใช่ค่ะ คือนักวิจัย ผู้ประกอบการแล้วก็ภาครัฐ การทำงานแบบแยกส่วนกันหรือต่างคนต่างทำอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วในโลกยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับการผนึกกำลังที่ว่านี้ก็ไม่ใช่แค่ว่ามาทำงานร่วมกันเฉยๆนะ แต่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันด้วย คือเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนา แล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมที่ใช้ได้จริง ในบริบทของสปปลาวให้ได้
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนผ่านกระบวนทัศน์หรือวิธีคิด จากเดิมที่อาจจะเน้นแค่การสร้างความรู้ knowledge ให้มีเยอะๆเข้าไว้
ครับ
ไปสู่การให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่า value ที่มันจับต้องได้จริง ๆ จากความรู้นั้น ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจ เช่น การเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ หรือเป็นคุณค่าในเชิงสังคม เช่น การแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาสุขภาพ หรือการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนค่ะ
การเปลี่ยนจากความรู้ไปสู่คุณค่านี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนธีมหลักที่ร้อยเรียงความพยายามต่างๆ ที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดเลย แล้วก็สะท้อนทิศทางที่สปปลาวกำลังพยายามจะมุ่งไปข้างหน้าค่ะ
ฟังดูมีวิสัยทัศน์แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนดีนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันพอเราพูดถึงเรื่องการสร้างความร่วมมือ การสร้างระบบนิเวศใหม่ๆอะไรพวกนี้มันก็มักจะมีคำถามตามมาเสมอเหมือนกันน่ะ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มันย่อมต้องมีความท้าทายตามมาเสมอ
ครับคำถามที่ผมคิดว่าน่าจะชวนให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดตามหรือคิดต่อหลังจากนี้นะครับ ก็คือว่า แม้ว่าภาพฝันเรื่องสามประสานเอ่ยหรือระบบนิเวศนวัตกรรมเอ่ยมันจะดูดีแล้วก็ดูจำเป็นมากๆก็ตาม
ค่ะ
แต่จากข้อมูลที่เรามีหรือจากบริบทความเป็นจริงของสปปลาวเนี่ย พอจะมองเห็นไหมครับว่าคอขวดสำคัญ หรือจุดติดขัดที่อาจจะทำให้การขับเคลื่อนเรื่องนี้มันสะดุดหรือไปได้ไม่เร็วเท่าที่คาดหวัง มันน่าจะเป็นเรื่องอะไร
อืม
แล้วการที่เราจะทำให้ความร่วมมือที่มันอาจจะจุดประกายขึ้นในงานสัมมนาแบบนี้ มันต่อเนื่อง แล้วก็ยั่งยืนไปได้จริง ๆ ไม่ใช่เป็นแค่แบบไฟไหม้ฟางอะครับ มันอาจจะต้องมีกลไกหรือการสนับสนุนแบบไหน เข้ามารองรับเพิ่มเติมอีกบ้าง เพื่อให้จิ๊กซอว์ภาพเศรษฐกิจฐานความรู้ที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันต่อเสร็จได้จริง ๆ ตามเป้าหมายที่วางไว้
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นแล้วก็สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าวิสัยทัศน์ที่ดีมันต้องมาพร้อมกับการลงมือปฏิบัติที่ถูกทาง แล้วก็มีความต่อเนื่องด้วย
ครับ
การที่เราจะสามารถระบุคอขวด หรืออุปสรรคที่แท้จริงได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบ ทัศนคติ วัฒนธรรมองค์กร หรือแม้แต่การเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆ
อืม
และการที่เราจะสามารถออกแบบกลไกสนับสนุนที่มันเหมาะสมกับบริบทของประเทศจริง ๆ ได้เนี่ย ดิฉันคิดว่านี่คือการบ้านชิ้นใหญ่เลยนะคะ ที่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในสปปลาวคงจะต้องนำไปขบคิด แล้วก็ดำเนินการกันต่ออย่างจริงจังหลังจากนี้
ครับ